game ลื่นมากครับ ไปเราเริ่มเล่นเลยดีกว่า อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ อันนี้เกมชื่อ EXIT 8 นะครับ ตอนนี้เปิดขายใน Steam เนาะ สามารถไปโหลดมา เล่นกันได้เลยนะครับ ราคาไม่แรงมากนะครับสำหรับทุกๆคนสามารถซื้อได้ เดี๋ยวขออนุญาตผมเทสใหม่แป๊บหนึ่ง ฮัลโหล โอเค ไป เราเล่นกันเลยก็ได้มา อุ๊ทำไมเราวาร์ปอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ฮีโร่อ๋อ ยังชมอยู่เลยว่าลื่นมาก ศูนย์ อันนี้คือยังไงนะ ตามที่เกมโฆษณาไว้นะครับ ก็คือบอกว่าให้หาสิ่งผิดปกตินะครับ สิ่งผิดปกติ อันนี้มันชั้นศูนย์ใช่ไหมทุกอย่างน่าจะปกติหรือเปล่า เราต้องจำใช่ไหม ป้ายนี้ก็ปกตินะโอเค ประตูครบหมด ป้ายเขียนอย่างงั้น เขียนว่า concourse ตรงนี้เป็น exit โอ้ยทำไมมัน โอเค มา เรามาดูกันเลยดีกว่า ว่ามีอะไรแปลกไปบ้าง ก็คือถ้ามันมีอะไรที่แปลกไปเราต้องถอยหลังกลับเนาะ แล้วก็อะไรที่ ไม่แปลก ถ้าเกิดไม่มีอะไรแปลกเราก็ เดินหน้าต่อไป ไม่มีอะไรแปลกเลยนะ อ๋อ กดคลิกซ้ายเป็นการวิ่งเนาะ ก็ไม่มีอะไรแปลกนะ อ่ะ เอ้า มันยังเป็นศูนย์อยู่เลยอ่ะ เมื่อกี้มันมีอะไรแปลกเหรอ เราได้ยินเสียงเหมือนเสียงอะไรหยดหยด มันมีอะไรแปลกอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมลุงเขาหันมามองเราอะ อันนี้คืออะไรที่มันแปลกหรือเปล่า ปกติ เออว่ะ นี่อาจจะแปลกก็ได้มั้ง เฮ้ย ใช่จริง ลุงมันหันมามอง โอ้งั้นเราก็ ห้ามลืมอะไรเลยนะเนี่ย แสดงว่าปกติลุงไม่หันมามองอะดิ ไป ด่านที่หนึ่ง อ๋อ ใช่จริงด้วย ปกติลุงมันไม่หันมามอง ไม่มีอะไรแปลกอะ ประตูเหรอ no smoking ปกติเนาะ ลูกตา ปกติ ป้าย ปกติ ทุกอย่างปกติหมดเลยนะ ประตูก็ปกติ งั้นเราไปต่อ ไป เอ้า เมื่อกี้มันมีอะไรไม่ปกติเหรอ ดูไม่ออกเลยอะ ประตู ป้ายก็ปกติ ลุงก็ไม่ได้หันมา ป้ายนี่ก็ปกติ นี่ก็ปกติ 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 แล้วอะไรมันไม่ปกติอะเมื่อกี้ นี่เหรอ ไม่นี่ ก็ปกติทุกอย่างปะหลังคาอะไรก็ปกติ มันปกติทุกอย่างนี่นา ดูป้ายเลย นี่ก็ปกติ มันแหลกโหลดผีนะเนี่ย ปกติ ผมเปิดอะไรแปลกๆทิ้งไว้หรือเปล่า อ๋อ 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 ไม่มีอะไรเลย อะไรปกติผิด มีอะไรผิดปกติไหม ประตู หรือว่ากล้องหรืออะไรมัน มีอะไรผิดปกติไหมอ่ะ เอ๊ะ นี่ปะ หรือว่ามันปกติ ไม่รู้เลยลองไปดูก่อนแล้วกัน ผมว่ามันปกตินะ เฮ้ย ปกติจริง ไป exit 8 exit 8 ปกติ โอ้โอเค โอเค โอเค นั่นไม่ปกติ นั่นไม่ปกติ ไป ถอย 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 มีอะไรไม่ปกติไหม เหมือนจะปกติหมด ประตูปกติ ไอ้ลุงไม่มองตามป้าย ไม่ได้ขยับตาม มีกล้องตรงนี้ปกติ ปกติหมดไหมอ่ะ ไม่ปกติแล้ว ทำไมตาเป็นแบบนั้นเล่า โอเค ไป อันนี้ เหมือนจะปกติหมด มีอะไรไม่ปกติไหมอ่ะ ไอ้ลุงไม่ได้มองตาม ป้าย ปกติดี exit อันนี้ concourse exit 8 ปกติ ลูกบิดประตูปกติ สัญญาณไฟปกติ กล้องปกติ มีอะไรไม่ปกติเปล่า นี่เหรอ ไม่ นี่ก็ปกติ ไม่นะ ไม่มีอะไรผิดปกตินะ หรือมันมีเงาสะท้อนอะไรที่พื้น หรือว่ามีลายอะไรไหม เหมือนจะไม่มีนะ เหมือนจะไม่มีเลย แล้วตัวอักษรเนี่ย ปกตินี่นะ ปกติไป เอ้ย ถูก อ่ะ มาดูอันนี้ มีลุง ค่อยๆไล่ไปครับ หลังคาปกติ กล้อง ปกติ อันนี้ปกติหมดนะ ลุงอะ ลุงก็ปกติ เช็คไปเรื่อยๆเนาะ ทำไมมันมีน้ำเยอะมาก เฮ้ย โอเค ไป กลับดีกว่าเนาะไปไปไปกลับ โอ้โห มันยืนแบบ มันยืนเลย ฮัลโหล มีอะไรผิดปกติไหม หรือ game นี้จะจบไวกว่าที่คิด ปกตินะ ลุงอะ ลุงก็ปกตินะ รองเท้าสีปกติอะไรปกติ ป้ายเนี่ย ปกติ เกือบทุกอย่างเลยปะ ปกติเกือบหมดปะ กล้องก็ปกติ ลายที่พื้นเหรอ ไม่นะ ลายที่พื้นปกติ มันมีอะไรข้างหน้าไหมอะ ไม่มีเนาะ ป้ายสูบบุหรี่อะก็ปกติ ผมไม่เห็นอะไรเนาะ ไม่มีนะ อันเนี้ย ปกติ Movie Face ไอคนยืนล้อม คอนคอส exit 8 ปกติ ปกติทุกอย่าง มีลูกบิดประตูผิดไหมอะ ถูกหมดนะฮะ ไม่ถูกหมดนี่มันอะไรเนี่ย กลับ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  เฮ้ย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  ถึงงานสุดท้ายแล้ว Exit 8 ป้าย no smoke ปกติ ป้ายพวกนี้ขนาดปกติ แล้วก็ป้ายตรงนี้ก็มีไซส์ที่ปกติ อันนี้ก็ปกติ ลุงไม่ได้หันมอง รองเท้าสีปกติ และลูกบิดประตูที่ปกติ กล้องปกติ ป้ายไม่ เอ้ย รอด้วยลุง ไม่ชอบ ไม่ชอบ อย่าดับไฟใส่ดี โอ้โห ตกใจหมด อ้าว เรายังไม่หลุดจาก นี่มัน อ้าว เราค้างใน EXIT 8 ตลอดไปเหรอ หรือว่านี่มันคือทางออกแล้วอะ ป้ายปกติทุกอย่างปกติ ลุงไม่ได้หันมามอง ลูกปิดปกติ ไฟ ลูกตาไม่ได้ขยับ ป้ายผู้หญิง ปกติ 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 อันนี้ลูกปิดประตูอยู่ทุกที่ ปกติ ปกติหมด ไม่มีแน่ ไป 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 เราออกได้แล้ว โอ้ โอ้จบไวแท้ จบไวที่คิดนะเนี่ย เอาจริงนะเมื่อกี้แบบขนลุกเลยแบบว่าตอนที่แบบไฟดับขนลุกจริง นึกว่าโดนหลอกเลย ขอบคุณที่มาใช้บริการอ๋อเราก็คือกลับมาเริ่มใหม่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูพวกความผิดปกติทั้งหลายแหล่แล้วกันเนาะ เรา speedrun เลย ว้าว ปกติ ปกติปกติปกติวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย เฮ้ยเมื่อกี้มีผลผิดปกติแล้วเนี่ย อะไรมันผิดปกติกันนะ ประตูครบ นั่นล่ะ นั้นดาโต ไอ้ลุงเดินชน มันมีอะไรผิดปกติเหรอ จะดูมัน ปกติหมดเลยเนาะไป มันต้องมีอะไรผิดปกติ บ้างแหละ ลูกปิดประตูปกติ นบ ไม่ ไอ้ลุงไม่ได้เดินมองตาม มันจะปกติสองรอบติดเลยเหรอ ดูเหมือนจะนะ ปกติสองรอบติดเลย โอ้ อุ้ย อะไรอะ Hello it's me ไม่มีคนอยู่ในประตู อันนี้อะไรอะ อุ้ย โอ้ อุ้ยทำไม ไม่สบตาล่ะ อยากเจอผู้ชายสองคนยืนนะครับ อยากลองเดินเข้าไปชนดู เฮ้ยทำไมลุกเฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ลุงซอยเท้าถี่มาก เชี่ยโอ้โห โหลุง ลุง ลุงแบบ โอ้โหลุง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 วิ่งแบบจำอ้าวเลยโอ้โห น่ากลัวเลย มีอะไรอีกไหม เหมือนเดิมเลยปะ มันผิดปกติมาหลายอันติดครับ เวลามันผิดปกติหลายอันติดส่วนใหญ่มันก็จะหยุดผิดปกติ เนาะ ไม่มีอะไรผิดปกตินะ นี่ไงเห็นไหม เวลาผิดปกติหลายครั้งซ้ำกันครับมันจะหยุดผิดปกติบ้างก็มี เป็นโอกาสเลยเนาะ มีอะไรผิด ประตูหาย อย่างงี้ก็ได้เลย ว้าว ว้าว ป้าย ลุงปกติ เดี๋ยวกลับไปเช็คป้ายนู้นก่อน ปกติปกติ อันนี้คนยืนรวมกันก็ปกติ ป้ายข้างบนก็ปกติ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ไป โหจบไวจัดอันสุดท้ายแล้ว มันต้องมีอะไรไป เฮ้ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นได้ไหมครับ <laughs> เรามีนินจาเรามี นินจาฮัตโตริ โย ว้า <laughs> วิ่งชาร์จเลย